สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ เจอกันกับเซลล์กิ่งเพชรยนต์นะคะ เห็นกิ่งแต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้มีคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าจะมาอัปเดตตัวรถ Eco Car ให้นะคะ เพื่อในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะเผื่อใครที่อยากได้รถไว้เป็นของขวัญนะคะ ช่วงเทศกาลตรุษจีน ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถของ ที่ในคลิปนี้นะคะ กิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวคลิปรถเข้าใหม่หรือว่ารถที่น่าใช้งานนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ อย่างที่กิ่งแจ้งไปวันนี้นะคะ กิ่งมีรถ Eco Car มาอัปเดตสต็อกให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่สองนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เลยซอยมานิดนึงนะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลย ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามารับชมตัวรถนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกับเจ้าตัวเล็กคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง นะคะ จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้สีดำสวยๆเลย จะบอกก่อนนะคะของเราเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รถทุกคันที่เรานำเข้ามาเราค่อนข้างที่จะคัดเกรดเข้ามาเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้ใช้งาน แปดหมื่น โล นะคะ แปดหมื่น โลเท่านั้น คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเท่าไหร่ดี เจ็ดพัน นะคะ เพียง เจ็ดพัน เท่านั้นเอง เผื่อใครนะคะ อยากได้รถไว้ให้ลูกๆหลานๆใช้งานนะคะ หรือใครที่อยากซื้อเองใช้เองนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ยินดีดูแลเรื่องรายละเอียดเคสให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ อาชีพไหนก็ออกรถได้ไม่จำเป็นต้อง โปรไฟล์ดีนะคะ มีเครดิตต่อให้ลูกค้าไม่มีเครดิตทางบริษัทเพชรยนต์ก็สามารถดันเคสให้ลูกค้าได้นะคะอ่ะคันแรกนะคะ สีดำสวยๆ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ตกแต่งให้สวยๆเลย นะคะ บอกเลยคันนี้ถูกใจวัยรุ่นวัยใสๆแน่นอนนะคะ มีล้อแม็กมาให้พร้อมใช้งานเลย ล้อแม็กสวยๆนะคะ ดอกยางใหม่ๆนะคะ ยางใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆ คันนี้บอกเลยนะคะ ตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆ ราคาไม่แรง ราคาประหยัดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถนะคะ พื้นผิวนะคะ ตัวรถสีสม่ำเสมอไม่มีถลอกลอกล่อน รายละเอียดโครงสร้างตัวรถดีนะคะ บอกเลยว่าตัวรถสวย นะคะได้เป็นรถปีใหม่ใช้งานน้อยๆนะคะแถมผ่อนถูกคันนี้เป็นรถอีโก้คาร์เครื่อง พันสองร้อย เบนซินนะคะรถไม่เคยติดแก๊สมานะอ่ะรายละเอียดนะคะท้ายท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวการันตีได้เลยบริษัทเราเปิดทำการมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะเรื่องรถที่เรานำเข้ามาจำหน่ายเราค่อนข้างคัดเกรดมาให้ลูกค้าทุกท่านนะคะอ่ะรายละเอียดก็ ประมาณนี้นะคะฝากไว้ด้วยสำหรับสีดำเจ้าตัวเล็กคันนี้นะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบเก้า อ่ะขอโทษทีคันนี้ปี สองพันสิบแปด เนาะ มาชมคันต่อมากันเลยนะคะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาต่อที่คันแดง น้องเล็กอีกหนึ่งรุ่นนะคะคันนี้เป็น Suzuki Swift เช่นเดียวกันแต่รถจะปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล ราคาตั้งขายของคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้เป็นรถสีแดงสวยๆเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนนะคะคันนี้เหมาะกับเทศกาลตรุษจีนเลยสีแดงขับแล้วนำโชคลาภนะคะนำเงินนำทองมาให้นะคะได้เป็นรถสวยๆไปใช้งานในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะคะที่สำคัญคันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะในรถปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่ะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน ปลายๆนะคะ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะคะ เทียบเท่ากับคันนั้นเลย นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบสีดำก็ดูเป็นคันสีดำแต่ถ้าใครชอบเป็นคันสีแดงก็ฝากไว้ในดวงใจด้วยนะคะอ่ะในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะคันนี้เขาจะมีตัวสเกิร์ตติดมาให้เช่นเดียวกันนะคะด้านหน้าก็ได้เป็นตัวไฟสวยๆเลย มีไฟ daytime มาให้พร้อมเลยกระจังด้านหน้าสีดำสวยๆนะคะรายละเอียดตัวรถเหลี่ยมสันต่างๆสวยงามชัดเจน สีสีแท้สีเดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะคะจดทะเบียนถูกต้องไม่มีไปกลับสีหรือว่าย้อมแมวขายอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะคะรุ่นนี้ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าใครที่อยากเอาไว้ใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์เลยแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะรายละเอียดตัวรถต่างๆเรามีมาให้ครบเลยนะคะล้อแม็กรมเงาสวยๆนะคะสีน้ำตาลไหม เป็นสีที่ยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวล้อแม็กเนาะอ่ะรายละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวพาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ เห็นเป็นรถคันเล็กๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่าใช้งานได้แบบ จุๆนะคะใช้งานได้จุๆเลย ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะคะที่เขาให้มาบอกเลยว่าค่อนข้างครบนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้เรื่องการดีไซน์ตกแต่งนะคะการวางจุดตำแหน่งต่างๆนี่ถือว่าค่อนข้างลงตัวมากๆวิทยุอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะหรือว่าจะเป็นตัวแอร์ต่างๆเกียร์ก็อยู่ในระดับมือที่ใช้งานง่ายนะคะรถคันเล็กๆใช้งานง่ายๆเครื่องเล็กๆไม่ไปอ่ะไม่กินน้ำมันนะคะเป็นเครื่องประหยัดน้ำมันพวงมาลัยดีไซน์ออกมาก็ค่อนข้างสวย นะคะ ภายในนี่บอกเลยนะคะหรูหรามากๆนะคะพวงมาลัย multifunction ใช้โหมดอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ พื้นที่ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวสำหรับรถ Eco Car อีกหนึ่งรุ่นนะคะฝากไว้ด้วย นะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่บอกเลยว่าเขาเป็นรถที่ค่อนข้างจะฮิตนะคะในบ้านเราอีกหนึ่งรุ่น เพราะว่าเวลาเราขับรถไปไหนเนาะเราก็จะเห็นอ่ารุ่นนี้อยู่ตามท้องถนนนะคะ เพราะว่าคนใช้งานเยอะนะคะ เนื่องจากว่ารถเขาเนี่ยเรื่องการใช้งานหรือว่าจะเป็นเรื่องการประหยัดพลังงานนะคะ Suzuki Swift ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้น่าลองนะคะน่าใช้น่าลองแถมเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะแฮชแบ็กห้าประตูเผื่อต้องการที่จะใช้อ่าใช้สอยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขาค่อนข้างกว้าง นะคะ แถมตัวเบาะนี่เขาสามารถพับ เก็บไปได้นะคะ มีถาดรองมาให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ วางของได้คุ้มๆเลย นะคะอ่ะเรามาดูในรายละเอียดของตัวโครงสร้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้ารถมีการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ หัวน็อตไม่เดิมแบบนี้แน่นอนนะคะ อันนี้เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ สีสม่ำเสมอสวยงาม รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ เรียงกันกลมสวยแบบนี้เลย นะรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ บอกเลยไว้วางใจบริษัทเพชรยนต์เราให้ได้ดูแลเรื่องการออกรถให้นะคะ รับรองว่าจะได้รถที่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะของเราเป็นรถคัดเกรดเข้ามานะคะ เรื่องพลิกคว่ำชนหนักกับอ่ากับสีตีลังกามา การันตีได้ไม่มีแน่นอนนะคะอ่ะไปสองคันแล้วนะ มาต่อที่อีกหนึ่งสีนะคะ อันนี้เป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีขาวมุกสีงาช้างสีนี้ก็ช่วยเรียกโชคเรียกทรัพย์มาให้เช่นเดียวกันนะคะอ่าในส่วนของคันนี้นะคะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เช่นเดียวกัน แต่ว่าคันนี้ได้เป็นรถปีใหม่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ ฟังไม่ผิดใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทนะคะ แต่ว่าผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวด อ่า คันนี้ลูกค้าก็เข้ามาดูนะคะ ก็ ยังพูดเลยบอกว่ารถสวยจริงๆนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยแถมราคาประหยัดกว่ามือหนึ่งป้ายแดงได้เงินกลับไปใช้ได้อีกยาวๆนะคะ มีเงินเหลือกลับไปใช้อีกด้วย แถมได้รถที่ถูกตาถูกสเปคนะคะ สีขาวมุกไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ เป็นสีพิเศษ เนาะสำหรับ Suzuki Swift นะคะ รุ่นนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวโฉมต่างๆมาให้นะคะ ฟังก์ชันโหมดที่อยู่ภายในตัวรถนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยน เดี๋ยวพามาชมนิดนึงดีกว่านะคะ ว่าเขามีเปลี่ยนอะไรบ้าง อย่างอื่นเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบปุ่ม R กุญแจ Smart Keyless เนาะเขาก็จะมีปุ่ม Engine Start ให้ด้านใน นะคะอ่ะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ มีปุ่ม Engine Start ให้ด้านข้าง อย่างที่กิ่งแจ้งอ่าตัวสองคันที่เพิ่งถ่ายไปเนาะคันนั้นมันจะยังเป็นกุญแจ แบบไขอยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขามีปุ่ม Engine Start มาให้ใช้งานง่ายนะคะ กุญแจ Smart Keyless บอกเลยไฮโซทันสมัยหรูหรามากๆ ระบบแอร์นะคะ ดีไซน์ออกมาสวยงามนะคะ เป็นแบบออโต้นะ ชุดเกียร์ต่างๆ วางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเขาก็เป็นเบาะผ้าดีไซน์ออกมาแบบว่าห่อหุ้มตัวได้ค่อนข้างดีเลย นะคะ ได้เป็นเบาะตัวใหญ่ๆโตๆนั่งแล้วไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะคะ พักผ่อนได้ตามอิริยาบถเลยเวลาขับรถไกลๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบสีขาวมุกคันนี้นะคะ เราตั้งขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เคยลองเช็คแล้ว ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ อยากได้รถอีโก้คาร์ใช้งานแบบว่าไม่หนักมากนะคะ ขับชิลๆอยู่ในกรุงเทพรถติดๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ครบ นะคะอ่ะในส่วนของแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ กิ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็มารับชมต่อในคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะยังไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดีไซน์กันที่เขาทำออกมาในโฉมนี้เนาะก็จะดูแบบว่า ดูหรูดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะคะ สมกับตัวชื่อเขาเลย หนึ่งจุดสอง Sport Premium ด้วยคำว่าพรีเมียมนะคะไม่ได้มาง่ายๆ เพราะว่ารถคันนี้เขามีความพรีเมียมความพิเศษนะคะ จากรุ่นอื่นๆที่ ทำออกมานะคะ เป็นรุ่นที่พิเศษอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้ จะเห็นในตัวโฉมหน้าของคันนี้นะคะ เขาจะดูหรูดูสปอร์ตนะคะ ดูหรูดูสปอร์ตเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ กระจังด้านหน้าสีดำนะคะ สีดำเป็นรูปทรงของตัว Y เนาะ คล้ายๆตัว Y เลย นะคะ หน้าตัวไฟคือหล่อมากๆนะคะ และที่สำคัญได้เป็นป้ายทะเบียนสามหลักด้วยนะคะ เจ็ดเก้าสาม นะคะ ใครที่อยากลองเสี่ยงโชคนะคะ มาจับมาจองคันนี้กันเลยนะคะ มาจับมาจองกันเลย ในส่วนของคันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวมุกเนาะ อ่ะ รายละเอียดฟังก์ชันนะคะ จากที่มองดูรุ่นนี้เขามีการเปลี่ยนแล้วก็ตกแต่งตัวรถมาให้แล้วนะคะ ตัวล้อแม็กมีมาให้นะคะ เป็นล้อแม็ก two-tone ลายกงจักร นะคะได้ยางปีใหม่ๆเลยดอกยางนี่เหลือแน่นๆเลยนะคะ เอาไปพร้อมใช้งานเลยบอกเลยคันนี้นะคะราคา คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแต่ที่สำคัญนะคะเห็นคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าใช้งานไปเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย โลเท่านั้นเองนะคะฟังไม่ผิดคันนี้ใช้งานยังไม่ถึง สามพัน โลเลยถ้าใครที่อยากได้คันนี้นะคะเหมือนได้รถมือหนึ่งป้ายแดงไปเลยนะคะแทบไม่ได้ขับไปไหนไกลเลย นะอ่ะรายละเอียดประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้าง รุ่นสปอร์ตพรีเมียมนะคะคันนี้ฟังก์ชันที่ให้มามีการโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะสปอยเลอร์ทุกอย่างติดมาให้ครบหมดมีครีบฉลามให้ด้านบนด้วย นะคะและที่สำคัญเป็นแฮชแบ็กห้าประตูพื้นที่นี่ค่อนข้างกว้างนะคะรุ่นนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย นะคะกล้องมองหลังมีมาให้พร้อมเลยนะคะเป็นกล้องถอยใช้งานได้ตามปกตินะ รู้สึกว่าคันนี้เหมือนเขาจะมีกล้องมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะมีจอมาให้ฟังก์ชันภายในนี่ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะจะกว้างกว่านะคะจะกว้างกว่าตัวสวิฟต์นิดนึงแต่ถ้าใครอยากได้รถคันเล็กๆนะคะขับง่ายๆก็สวิฟต์ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในอีก หนึ่งรุ่นนะคะแต่ถ้าเน้นใช้สอยเน้นใช้อ่าบรรทุกของนะคะเผื่อแบบว่าแม่ค้าแม่ขายเนาะอยากได้รถไปใช้งานคันนี้บอกเลยตอบโจทย์มากๆเบาะพับได้พื้นที่เก็บของก็เยอะนะคะแถมเรทราคานี้ออกรถฟรีดาวได้สบายเลยเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะรุ่นนี้อ่ะ รายละเอียดประมาณนี้นะคะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้ระยะการใช้งาน สองพันสี่ร้อย อ่ะ สองพันสี่ร้อย โลเท่านั้นนะคะย้ำราคากันอีกทีอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครที่อยากออกรถฟรีดาวนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เท่าไหร่ดี ประมาณ เก้าพัน นะคะประมาณ เก้าพัน เท่านั้นเองนะคะเห็นเป็นรถปีใหม่แบบนี้นะคะไม่ต้องผ่อนสูงนะคะไม่ต้องผ่อนสูงไม่ต้องใช้เงินออกรถยังได้เลยนะคะถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรที่โชว์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเรามีทีมงานคอย support แล้วก็คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆ เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะติดต่อมาหาแอดมินเราได้เลยนะคะหรือจะติดต่อมาหาที่กิ่งโดยตรงก็ได้นะคะ อ่ะในส่วนของ Suzuki เราผ่านไปแล้วนะคะ Toyota เราผ่านไปแล้วถัดมาเรามาดูของตัว Nissan Almera กันบ้างดีกว่าคันนี้เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูนะคะสีดำสวยๆเลยรุ่นนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้ากับคันอื่นๆนะคะเป็นรถอีโคคาร์เช่นเดียวกันนะคะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะระยะการใช้งานของคันนี้อยู่ที่ เจ็ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะคะ ราคา สามแสน ต้นๆนะคะอ่ะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เนาะก็จะเห็นได้ว่าของเราก็จะเป็น rate ราคากลางๆเลยนะคะเผื่อใครที่อยากได้หรือกำลังตัดสินใจดูรถอยู่นะคะลองให้บริษัทเพชรยนต์เราได้ลองนำเสนอรายละเอียดตัวรถดูนะคะของเรามีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรถค่อนข้างหลายรุ่นหลายแบบหลายแบรนด์นะคะเผื่อแบบว่าใครที่ไม่ชื่นชอบในตัวที่กิ่ง present ไปในวันนี้นะคะลองทัก inbox มาสอบถามได้นะคะว่าสนใจเป็นรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวลองดูรายละเอียดให้นะคะอ่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะฟังก์ชันต่างๆรายละเอียดตัวรถนะคะเหลี่ยมสันบอกเลยว่าสวยงามชัดเจนสเกิร์ตมีมาให้นะคะตกแต่งมาให้สวยงามแถมใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะรุ่นนี้ก็ขับง่ายนะคะคันเล็กๆไม่ใหญ่มาก นะคะรายละเอียดหน้าก็จะดูแบบเรียบๆแต่จะมีความหรูหน่อยๆนะคะ รายละเอียดของนิสสันนิสสันอเมร่านะคะก็เป็นรถที่ ยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นก็ว่าได้นะคะเพราะว่าใช้งานดีเครื่องนิ่งเครื่องนิ่มขับง่ายนะคะไม่กระตุกไม่สะดุดเลย นะคะอันนี้ไม่ได้อวยรถตัวเองนะแต่ว่าของเราอ่ะได้การันตีมาจากลูกค้าหลายคนยอดขายของเราต่อเดือนไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งร้อยกว่าคันนะคะไม่เคยต่ำกว่าร้อยคันเลยก็ว่าได้นะคะขายดีขนาดไหนลูกค้าให้ความไว้วางใจนะคะมาออกรถที่เราอ่ะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดของตัวอเมร่ากันสักนิดหนึ่งนะคะคร่าวๆเนาะ ด้วยความที่เป็นรถอีโคคาร์นะคะเป็นรถคันเล็กๆ แต่บอกเลยว่าภายในเขาไม่ได้เล็กสมชื่อนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะค่อนข้างกว้าง นั่งแล้วนะคะไม่รู้สึกอึดอัด พื้นที่เหลือๆเลยนะคะดีไซน์ตกแต่งออกมาก็ค่อนข้างสวยและลงตัวแถมได้เบาะตัวใหญ่ๆไปใช้งานด้วยนะคะเป็นเบาะผ้าในข้อดีของเบาะผ้านะคะกิ่งอยากจะบอกเลยว่าเวลาเราขับรถไกลๆใช่ไหมมันจะมีความอ่าระบายความร้อนให้เป็นอย่างดีเลยนะคะนั่งแล้วแบบว่าไม่เมื่อยไม่อึดอัดนะคะแถมไม่ร้อนด้วยนะคะแอร์ทุกตัวเย็นหมด นะคะรายละเอียดของตัวรถนะคะทางเราก็จะดูแล support ให้กับลูกค้าอยู่แล้ว นะคะดูแลให้หมดอยู่แล้วก่อนส่งมอบเราจะมีการเช็ครถนะคะดูแลรายละเอียดตัวรถให้หมดไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะได้รถไปจะปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นรถมือสองการันตีให้ได้เลยนะคะของเราดูแลไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะซื้อรถราคาถูกหรือราคาแพงนะคะเราดูแล support ลูกค้าเหมือนกันเท่าเทียมกันหมดเลยนะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะคะย้ำราคากันอีกทีอยู่ที่ห้าแสนอ่ะขอโทษดีนะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน คันนี้รู้สึกจะประมาณ หกพัน ไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะคะเพราะเคยลองเช็คให้กับลูกค้าอยู่นะคะเอาฝากไว้ตัดสินใจด้วยถ้าสำหรับ rate ผ่อนที่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เนาะลูกค้ารายได้อยู่ที่ หมื่นห้า หมื่นสี่ หมื่นห้า สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมใด ๆ นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ ขอแค่ให้ไม่ติดอ่าไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะคะ หรือว่าไม่เคยล่าช้าคงค้างค่างวด แต่ถ้าถามว่า ลูกค้าที่เคยมีประวัติติดแบ็คลิสต์มา จะสามารถออกรถได้หรือเปล่านะคะ บอกเลยนะคะของเราสามารถดันเคสมีไฟแนนซ์ที่รองรับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติติดแบ็คลิสต์มานะคะ แต่ขอแจ้งเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ในการติดแบ็คลิสต์ของลูกค้านั้นนะคะ ขอรบอา จะเป็นแบบการปิดยอดปิดบัญชีไปแล้วนะคะ แล้วเอารายละเอียดมาคุยกับเราได้นะคะ โอเค สำหรับนิสสันอเมร่านะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าตัวเล็กสีดำสวยๆหรูๆคันนี้นะคะ มาดูคันสีแดงแรงฤทธิ์ ต่อมากันเลยนะคะคันสุดท้ายแล้วนะคะ หลายรุ่นหลายแบรนด์รู้สึกว่าเราจะมีทั้งหมด สาม แบรนด์ สี่ แบรนด์กันเลยทีเดียวนะคะ มีหลายรุ่นหลายสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สำหรับ Nissan Note นะคะ เราจะมีทั้งหมดตอนนี้รู้สึกจะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์ นะคะ มีให้เลือกถ้าใครอยากได้สีบรอนซ์ก็ลองสอบถามมาได้นะคะ อ่ะในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ ใช้งานอยู่ที่ สี่ สี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง นะคะ สีแดงสวยๆเลยคันนี้ เนาะ รายละเอียดของตัวนิสสันโนตนะคะ พื้นที่ในการพื้นที่ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้าง รถจะมีโครงสร้างที่ยาวนะคะ เผื่อแบบว่าจะเอาไปใช้งานอยากได้แบบพื้นที่บรรทุกของด้านหลังเยอะๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยพื้นที่กว้างนะคะ กว้างทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลย รายละเอียดของตัวนิสสันโนตนะคะ ตัวระบบเขาจะได้เป็นแบบพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างมาให้ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เช่นเดียวกัน สีแดงเงาๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสี สีเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ รถไม่ได้ไปกลับสีมา รายละเอียดเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจนนะคะ สวยงามชัดเจนเลย โครงสร้างด้านข้างตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามชัดเจนหมด อย่างที่แจ้งไปของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด เอ นะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องรายละเอียดของตัวโครงสร้างเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเรทราคา เรทผ่อนต่างๆ อาชีพที่สามารถออกได้นะคะ ถ้าสนใจก็ฝากไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวพามารับชมรอบคันของคันนี้กันหน่อยนะคะ สำหรับนิสสันโนตนะคะ พื้นที่ตัวรถอย่างที่แจ้งไปเขาจะมีความยาวนะคะ และมีความเรียวอยู่ในตัว จะเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดท้ายได้ พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ สังเกตได้เลยว่ากว้างมากๆ ตัวเบาะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถพับเก็บลงไปได้ นะคะ ถ้าอยากได้พื้นที่ใช้สอยอย่างที่แจ้งไปไว้บรรทุกสิ่งของเอาไปใช้งานในครอบครัว คันนี้สามารถต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะคะ จะเอาไปอ่า ขับ เขาเรียกอะไรนะ ขับรถส่งของนะคะ รถเก๋งเดี๋ยวนี้เราก็สามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรถกระบะนะคะ เผื่อจะเอาไปต่อยอดธุรกิจหรือว่าใช้งานเนาะ อันนี้ใช้งานในครอบครัวก็ตอบโจทย์มากๆ เครื่องเล็กๆขับนิ่มๆนะคะ ไม่ไปอ่าไม่กินน้ำมันด้วย นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีคันนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ โอเค ก็รายละเอียดตัวรถวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ จะเป็นการ Update สต็อกของสาขาสองเพชรยนต์ของเรานะคะ ที่กิ่งรีวิวมาทั้งหมดจะจัดอยู่ในกลุ่มรถอีโคคาร์ทั้งหมดเลยนะคะเผื่อใครที่ชื่นชอบรถแบรนด์ไหนสีไหนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำกับใครที่สนใจออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ถ้าไม่สะดวกขึ้นมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ก็แจ้งรายละเอียดมาได้เลยของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลเหนือใต้ออกตกเราอยู่อ่ามีบริการ support ให้ได้หมดเลย นะคะ ถ้าสนใจที่จะออกรถฟรีดาวน์นะคะ สอบถามมาได้เลย รายละเอียดตัวรถเราดูแลให้หมดนะคะ มีบริการดูแลฉุกเฉินนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยในการ Update สต็อกรถอีโคคาร์สาขาที่สองเพชรยนต์ของเรานะคะ วันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันกิ่งจะรบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่สวยๆ หรือว่ารถที่น่าใช้งานนะคะ หลายรุ่นหลายแบรนด์หลายสไตล์ถ้าสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาได้ คลิปนี้กิ่งและทีมงานเพชรยนต์นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ